สั้นๆกันคุณผู้ชมอุทัยธานีค่ะช่วงนี้ฝนตกหนักแล้วก็มี ฟ้าร้องฟ้าผ่าใช่ไหมคะมีเจ้าของควายเผือกค่ะตื่นเช้ามาวันนี้พบว่าควายสุดรักเป็นควายพันธุ์สวยงามอะค่ะไม่ได้ใช้ในทุ่งนานะคะถูกฟ้าผ่าตาย4ตัวคุณผู้ชมน่าสลดเพราะว่ามีลูกควายเผือกที่ยังไม่หย่านมมาเดินวนเวียนอยู่ตรงซากร่างของคุณแม่ด้วยเจ้าของควายก็คือคุณปราโมทสายเพชรอายุ 78 ปีนะคะบอกว่าเลี้ยงควายทั้งหมด 26 ตัวเมื่อเช้านี้ออกจากบ้านมาจะมาปล่อยควายที่คอกก็เห็นนอนตายอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ไปแล้ว4ตัวตัวเกร็งไปหมดสภาพตาไม่หลับทุกตัวนะคะทั้งหมดเป็นควายตัวเมียด้วยลูกควายเผือกที่ยังไม่หย่านมก็มานอนเฝ้าซากแม่ไม่ห่างเลยเจ้าตัวบอกว่าควายที่เลี้ยงไว้เป็นควายพันธุ์สวยงามราคาสูงมาก4ตัวที่ล้มไปนี้คุณผู้ชมคิดเป็นมูลค่าความเสียหาย 1,400,000 บาทปศุสัตว์อำเภอทับทันมาตรวจสอบแล้วพบว่าตายเพราะฟ้าผ่าจริงๆนะคะไม่ได้มาจากเชื้อโรคแอนแทรกซ์ก็เลยให้เจ้าของควายฝังกลบเพื่อป้องกันเชื้อโรคแล้วเจ้าตัวก็ฝังกลบไปเรียบร้อยเสียใจด้วยจริงๆนะคะ